สวัสดีค่ะ คลิปนี้เฮาก็มาตามรถไถน้อยต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ EP นี้ก็เป็น EP ที่17แล้วจ้า EP ที่17ก็ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ คงอีกบ่โดนบ่นานแล้วค่ะ ก็จะได้ลองรถไถน้อยแล้วจ้า สวัสดีค่ะช่าง
ครับ
เป็นจั่งใดจ้า เป็นจั่งใดถึงขั้นตอนแล้วเนาะค่ะ
ใกล้เข้ามาแล้วล่ะ ใกล้เข้ามาแล้วก็สิยัง ดัดเฮ็ด นี่แหละครับ พอสิแต่งมันอยู่
อืม
คิดว่าสิดัดมาจั่งซี้ล่ะ ดัดแล้วก็สิ มา แต่งมานั่นเป็นรูปเป็นร่างดีแล้วก็ สิขี่ลองเบิ่งกันล่ะบาด
อืม
ว่าบ่โดนดอกใกล้เข้ามาแล้วมันก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด
อืมเอาเว้าง่ายๆได้อีกจักขั้นตอนแล้วจ้านี่
ก็สิ คันเราสิขี่ ลองเบิ่งก็สิ แค่เฮ็ดนี่ แล้วก็ แต่งนิดหน่อย
อืม
ที่เราเฮ็ดนั่นไว้เราก็สิมา
อันนี้ก็บ่ทันได้แต่งบ่จ้า
ครับ อันนี้เราสิแต่งเฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างไว้
ค่ะ
ที่อาจสิตัดออกอีกแล้วครับมันกว้าง
อืม
กว้าง
แต่ว่าเฮ็ดจั่งซี้ก็งามดีเด้อจ้ะ
เพราะซั้นก็สิเฮ็ดแม่นจั่งซี้แหล้ว
มันใหญ่ดี เออมันใหญ่ดีงามอยู่ บ่ต้องตัดดอก
มันก็สิเฮ็ดไว้จั่งซี้แล้วก็สิเหลือ มาเหลือข้างหลังแหน่หม้องช่วง
เออ
ยกฝานยกหยัง
อืม
ก็คิดว่าซุมนี้เราสิเฮ็ดทีหลังดอก
อืม
ขอให้รถมันแล่นได้ขยับได้
ช่างสิใส่ฝานอยู่ว่าติ
ใส่ก็สิ ใส่ฝาน ของฝานธรรมดาเรานี่แหละครับเพราะว่าบ่ได้ไปเน้นไถปานนั้น เอาไปเฮ็ด เฝ้ารั้วเฝ้าสวนซื่อๆบ่ได้เน้นไปไถไปดันแต่ว่าดันสิเน้นอยู่ดอกไปปรับ นั่นปรับนี่นำนี่ก็ สิได้แต่งมันเบิดล่ะ
ค่ะ
ใกล้เข้ามาแล้ว 70% แล้ว
อืม
งานก็สิพอเฮ็ดนั่นแหน่แล้วก็สิมาแต่งให้มันเข้ารูปเข้ารอย
อ่า
เข้ารูป งามจักหน่อยแล้วก็สิขี่ลองเบิ่งพู้นล่ะ
อ่าสตาร์ทเครื่องลองเบิ่งเนาะอืม
มันก็เฮ็ดไปเรื่อยอยู่ มื้อนี้ก็เพิ่งได้มาเฮ็ดจักชั่วโมงนี่แหละครับบ่ค่อยมีเวลา
อืม
นี่ล่ะครับ
อันนี้เราก็สิเฮ็ดไว้ข้างเดียวบ่จ้านี่หรือเฮ็ดอีกข้างหนึ่งอยู่
เฮ็ดไว้จั่งซั้นล่ะ
เฮ็ดข้างเดียวบ่
แม่น
อ๋อเขาเอิ้นอิหยังมันล่ะนี่
เขาก็สิ บังสายพานบังหยังมันตัวมันยังบ่อันต้รายเกิด
โอ อ๋อ
มันตกมันดีดมันหยังมันก็สิบ่ถึงเฮาเขาก็สิเฮ็ด
อืม
กันไว้ธรรมดาล่ะครับ
เพราะว่าเห็น บาง คนเขาเจ้าบ่ใส่ซั้นดอกก็เลยถาม เขาสิปล่อย โล่งโจ้งไว้เลย
บางเจ้าเพิ่นก็เฮ็ดทึบเลย
เออ
ผมก็พอดีมันมีตะแกรงเศษก็เลยเอามาแปลงเฮ็ด
อืม อืม
เอามาเฮ็ดใส่
เป็นลวดลายงาม
โอ้ก็สิว่ารถดัดแปลงเนาะเฮ็ดไปทั่วแล้วผม
<laughs> เออ
เฮ็ดไปทั่วใช้ได้ ไว้ใช้ได้ดีพอ
อืม
บ่ได้เน้นความสวยงามปานใดดอก ไว้แข็งแรง ตามหลักเพิ่นก็สิเฮ็ดเอาแผ่นเหล็ก ปิดเบิดแหละครับลางคนก็ เฮ็ดเป็นช่องมันมานี่ ช่องล่างช่องบน สายพานออก
อืม
นี่ผมก็ พอดีเห็นตะแกรงเหล็ก ตะไคร้มันหลาย เลยเอามาเฮ็ดก็น่าสนุก
ตะข่าย ตะข่ายอ้อมแมวบ่จ๊ะ
ตะกี้เฮ็ดอัน อิหยังล่ะ เครื่อง คัดแยกกีบกระเทียม เครื่องคัดแยกกีบกระเทียมนะครับ
อ๋อ
ก็เลยว่ามันเหลือจากเพิ่นสร้างเฮ็ดแล้วเหลือก็เลยมาเฮ็ด
อืม เห็นมันลวดลายงามดีซั้นดอกว่า
เบิ่งคลิปมากก็บ่เคยเห็นมีแบบนี้หรอก
อืม จั่งใดก็เฮาก็มา
นี่ ว่ามันเหลือ
อัปเดตให้เบิ่งเพื่อ FC จะได้หายคิดถึงเนาะค่ะเนาะว่าอ้าว
คิดว่าตัวนี้มันก็สิขับได้แน่แล้วล่ะ
เพิ่นคือหายไปโดนแท้เนาะค่ะเนาะจ้ะ
ว่ามาไล่นี่รู้สึกว่าน้อยอยู่ดอกอยากจะเปลี่ยนใหม่อยู่
เอ้าเปลี่ยนเฮ็ดหยังก็งามแล้วตั่วจ้ะ
มันวงหน่อยมันเลี้ยวยากจ้ะ
แน่พัดว่าอีกล่ะ
บ่คือวงกว้างจ้ะ วงมาไล่ ว่ามันรถสิ่งเนาะ
เจ้าก็ได้เนาะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังอยู่
แต่วงง่ายหน่อยมันสิเวลาเลี้ยวง่าย
ก็ลองขี่เบิ่งซะก่อนลองขับเบิ่งซะก่อนเออ
ครับแต่ว่าลองเบิ่งกันล่ะครับมันบ่ดีก็ยังสิเปลี่ยน
เออค่อยเปลี่ยนไปอันนี้เป็นพวงมาลัยรถหยังรถเก๋งบ่
แม่น
<laughs> โอ้ย
นี่แหละก็เลยมานั่งเบิ่งนั่งรอบวนอยู่นี่แหละ
เออ เบิ่งของเพิ่นแล้วมาเบิ่งของเจ้าของบ่จ้า
เบิ่งของผู้อื่นแน่
เออ
วนจับไปจับมาเลยจักเฮ็ดหยังเอาไปเอามาก็คำถิ่มแล้วกันเพื่อไปทางอื่นสับ
อืม บ่เป็นหยังดอกเราก็ค่อยๆเฮ็ดไปเพราะว่ามันเป็นรถของเราเองเนาะค่ะเนาะ
นี่จังหน่อย แม่น
อันมีอัน
แนวเฮ็ดผู้เดียวเนาะ
FC เขามาถามอันว่าอัน บ่เอาเครื่องค่ะบ่เอาเครื่องเอาแต่โครงนี่สร้าง ว่าจักบาทว่าซั่นเพิ่นเข้ามาถาม <laughs> เพิ่นคอมเมนต์มาถาม
โอ้ยผมก็บ่รู้หรอกครับเพราะว่าผมก็บ่ได้เฮ็ดขายเนาะ
เออ
แต่ว่าเคยเห็นอยู่คลิปหนึ่งว่าเพิ่นว่า 35,000 เพิ่นว่า
อ๋อบ่เอาเครื่องแม่นบ่ค่ะ
บ่เอาเครื่อง
อ๋อ
อันนี้ของขายอื่นเด้
เออ
อันนี้เฮาเฮ็ดใส่เฮาบ่ได้เฮ็ดขายมัน
เออ
คาดว่าถือหรอกครับ
จ้า
เพราะว่าผมใส่เหล็กผมใส่แต่เหล็กหนาผมไม่ได้ใส่เหล็กบาง
อ๋อ งั้นก็ตอบ
อย่างอันนี้ผมก็ใส่หนา
เออ
เพราะเหล็กโค้งเหล็กหยังมันใส่หนาเพราะเขาเฮ็ดใส่งานเนาะ
อืมอืมอืม เฮาก็เฮ็ด
มันก็คำนวณบ่ถือบอกบ่ถือ
ใช้ ใช้เองทำเองเนาะ
ครับเพราะว่าเขาเฮ็ดใส่เอง
อ่า กะ
แต่ว่าเห็นเจ้าอื่นเขาว่า 35,000นี่ล่ะ
อืม
มีคนรับเฮ็ดอยู่
ค่ะ FC ก็ได้หายสงสัยแล้วเนาะค่ะเนาะว่า
เขาเฮ็ดใส่
อัน ถามได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดขายจั่งซี้แหมจ้าเพิ่นเฮ็ดแบบเฮ็ดใช้งานเองจั่งซี้แหมค่ะค่ะบ่ได้เฮ็ดขายเพื่อจำหน่ายค่ะ
เพิ่นเขาเฮ็ดผู้เดียวเนาะ
เออ
ปกตินี่ผู้เพิ่นเฮ็ดขายนี่ผมว่า3 อาทิตย์ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดซอยกันหลายคน
เออ แม่นก็เพิ่นเป็นกิจการไง
ผู้หนึ่ง งาน ผู้หนึ่งวัดผู้หนึ่งเจาะผู้หนึ่งตัดอันนี้
อืม
จักวัดจักเจาะจักตัดจักมาเจียมาแต่งผู้เดียวมันก็เลย
อืม อืม ทำเองส่งเองอยู่นี่ล่ะแม่นบ่จ้า
ช้าซะ งานเองส่งเองอยู่นี่แหละ
ค่ะ
บ่คือเพิ่นเฮ็ดหลายคนเนี่ยเฮ็ดหลายคนเพิ่นเฮ็ดคราวเดียว นี่เฮาเฮ็ดเรื่อยๆบ่ได้ รีบร้อน
ค่ะคลิปนี้ก็หายสงสัยแล้วเนาะค่ะเนาะว่าช่างเพิ่นบ่ได้ทำขายเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดใช้งานเองเนาะค่ะเนาะ ค่ะคันอยากเฮ็ดตามก็คอมเมนต์มาถามช่างได้เนาะค่ะเนาะช่างก็คนอีสานคนอุดรนี่ล่ะจ้า บ่ได้หวงวิชาดอกจ้าเพิ่นก็เฮ็ดตามความเข้าใจเพิ่นเพิ่นมัก
มัก เฮ็ดแปลก
เพิ่นมักเฮ็ดค่ะเพิ่นเป็นคนมักสร้าง <laughs> อยู่กับรถมักรถค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อค่ะที่ เข้ามาแวะเวียนเบิ่ง รถไถน้อยค่ะ ก็ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ